อ่ะพี่บีมครับวันนี้มาร่วมงานก็คือร้องเพลงในรอบหลายเดือนเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ จริงๆก็คืออาจจะตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่เนาะอ๋อมีอีเวนต์ปะปายมีอีเวนต์ได้ร้องที่อีเวนต์ปะปาย
อีเวนต์ นิดๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับก็รู้สึกดี <laughs> นานนานๆทีถึงจะได้แบบว่ามาเขาเรียกอะไรมาทั้งครอบครัวแบบนี้ครับ
แต่เหมือนน้องๆก็แบบแฟนคลับแน่นขึ้นทุกวันทุกวันวันนี้มีแบบปีกเปิกมาด้วย
ๆมีปีก
อ๋อมีปีกติดเงิน
เออปีกเกิน
ครับผมก็รอตอนที่มันเป็นกำแพงอยู่ครับ
โอ้โห
กำแพง
เออ
พี่บีมพี่ออยอย่างช่วงปีใหม่เขาดาวน์งานน้องก็จะยังมีแน่นอยู่ไหมครับตลอดไปจนถึงช่วง
หมายถึงงานเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่มีงานนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้มีงานแล้วมีพ่อไ
แผนเที่ยวละ
งานเที่ยว
ปร้องคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ว่าลูกลูกก็ส่วนใหญ่ปิดเทอมแล้วในช่วงปิดเทอม
ก็ใช่เดี๋ยวใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะเราก็หากิจกรรมให้ทำ
แล้วกะว่าจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่
เล็งให้ลูกทำเลยครับ
ใช่ครับ
ก็คือ
น้องอยากทำอะไร
อยากทำอะไรใช่ไหมเขาก็อยากจะเล่นแหละแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปเที่ยวแบบธรรมชาติสักหน่อยนึงให้เขาไปคลุกดินคลุก่ทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
อย่างล่าสุดน้องคนแฝดเล็กก็คือแบบว่าปีนึงแล้วเป็นไงบ้างพัฒนาการเป็นไงบ้างครับ
อยู่นี้ก็คือพูดเก่ง ไม่ใช่พูดเป็นคำอย่างนี้นะเหมือนว่าใช่ครับก็จะพยายามเออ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 อะไรออกมาอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองเนาะ
เขาพยายามฝึกออกเสียง
ประมาณแบบว่าเขารู้ว่าแบบ เขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรแล้วก็บอกเราได้ว่าแบบจะเอาอันนี้จะเอาอันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดื้อด้วยครับนิดนึง
เขาเรียกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลย ไม่ยังไม่ได้เรียกแต่ว่าเขารู้ถ้าออยบอกว่าเอาอันนี้ไปให้พ่อพ่อเขาก็มองไปเลยว่าพ่ออยู่ไหนแล้วเขาก็เดินไปให้เขาจำได้แล้วว่านี่คือพ่อนี่คือแม่นะนี่คือป้าโน้ตป้าปุ๊กจำได้หมดทุกคน
จำได้จำได้
เลี้ยงง่ายกว่าตอนแฝดโตไหมครับ
ออยคิดว่าเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ซีเรียสเท่าถ้าเป็นแฝดโตอย่างเงี้ยถ้าตัวแค่นี้นะเราจะต้องเดินประกบตลอดเวลาเลยเพราะกลัวเขาจะชนนู่นชนนี่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทำได้
เออ
เดินไป เดินไปลูก
อ่ะแล้วเดี๋ยวก็มีแบบว่าหลายคนแบบลุ้นว่าจะมีคนที่ห้าอะไรคนที่ห้ามาต่อหรือเปล่า
อ๋อที่ไปสัมภาษณ์พี่วูดดี้ จริงๆก็คือเราแค่บอกให้ฟังเฉยๆว่ายังมีตัวอ่อนเหลือแต่ว่ายังไม่คิดจะใส่ตอนนี้
เหลือ
เออคิดว่าแบบ
คือเอาจริงๆอ่ะก็คือคิดว่าคงมีสี่คนละค่ะ
อ่า
แต่พอเราพูดอย่างนี้อีกเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไปเปิด
เออ
แต่สมมติว่าในอนาคต เกิดแบบลูกโตแล้วเหงาอยากจะมีเพิ่มก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ลูกโตนี่โตกี่ขวบที่รัก
ไม่รู้
โตแบบเพราะนี่เราก็40กว่าแล้วเข้าใจปะ
มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างค่ะมัน่
ใช
ก็ไม่ใช่ว่าอยากจะมีแล้วมันมีได้เพราะว่าพอท้องแฝดสองท้องอ่ะ เราคิดว่าข้างในก็คงจะพังมากระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมล่ะมันจะท้องอีกท้องหนึ่งออยคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ไหวหรือเปล่า
แต่คือณตอนนี้ที่คุยกันนะหรืออะไรอย่างนี้ก็คือเอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนใช่แล้ว
สมบูรณ์แล้วเนี่ย
เออ
ครบถ้วน
แต่อีกตัวหนึ่งก็ยังเก็บไว้อยู่เห็นไหมคนก็เลยแบบเอ๊ะตกลงยังไง
เออ เออเออ
เป็นเรื่องของอนาคต
ณตอนนี้ก็คือแบบ happy กับแบบปัจจุบันนี้ก็เหนื่อยแล้วแค่นี้ก็
ไม่ใช่แค่เรานะคะผู้ช่วยทุกคนก็เหนื่อยหมด แต่ก็เป็นเหนื่อยที่
ใครอยากพูดใครอยากพูดก็ด้วย
ลูกเราบอกว่ากลับบ้านดีๆนะครับบอกแฟนคลับ
เมื่อกี้ให้พูดไม่พูดหน่อย
เออเออเออ อืมไอเรื่องหนึ่งเรื่องเพิ่งวันเกิดที่บิ๊กไป
ครับ
พี่บิ๊กมา
เออพี่บีมเป็นไงบ้าง
อ๋อครับ ก็เป็นก็วันเกิดบิ๊กก็ คือเราก็ นี่แหละอยากจะอวยพรวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องราวในชีวิตอะไรเงี้ยสัพเพเหระจริงๆก็เป็นเรื่อง ไม่รู้อะไรก็เขียนมา หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็รู้สึกดีที่ได้ทำแล้วก็รู้สึกว่าเวลาคนอ่านแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงบรรยากาศแล้วก็ ผมว่ามันดีอ่ะมันดีกับการมันเขียนออกมามันดี
แต่คือหลายคนก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังจดจำอยู่
ใช่ดีใจมากที่แบบว่ามีคนเข้ามาอ่านแล้วก็คิดถึงน้องก็รู้สึกดี ก็ประชาสัมพันธ์เลยวันที่9ก็เขามีทำบุญทุกปีครบรอบวันใช่ครับที่เขาเสียเขาจะมีทำบุญทุกวันที่9ธันวาทุกปีแต่ปีนี้ผมอาจจะไม่ได้ไป
วัดหนามแดง
ก็พูดไว้ก่อนว่าแบบอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าฝากทุกคนด้วยว่าถ้าเผื่อมีโอกาสไปร่วมทำบุญให้บิ๊กนะ
อย่างตัวพี่บีว่าคือยังจดจำวันเก่าๆที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับบิ๊กได้อะไรได้ดีเลยใช่ไหมพี่
เอาจริงนะมันความจำอ่ะมันเริ่มเลือนลางแล้วอ่ะมันผ่านมาแบบหลายปีมากแล้วอ่ะจะสังเกตว่าเวลาผมเขียนเล่าหรืออะไรเงี้ยผมก็เล่าเรื่องชีวิตปัจจุบันผมแหละผมก็แค่อยากเล่าชีวิตปัจจุบันให้เพื่อนฟังหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็เหมือนเป็นหมุดหมายอะไรบางอย่างเหมือนกันกับตัวผมเองว่าแบบอยากจะเขียนบรรยายช่วงชีวิตปีนี้ใส่ลงไปแต่ว่าเล่าให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ย ก็ดีครับ
โอเค ขอบคุณ
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นความบังเอิญ
มันเริ่มจาก
เขาทำการบ้าน เมื่อสองงวดที่แล้วเขาทำการบ้าน ครูให้เป็นตัว L แล้วเขาก็เขียนยังไงก็ไม่รู้ว่าตัว L พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็มันติดกันแล้วมันกลายเป็นเลข14แล้วบีมเขากำลังไลฟ์อยู่ก็มาส่องดูก็แบบอุ๊ย ก็พูดเล่นขึ้นมาว่า เป็นเลข14แล้วค่ะทุกคนแล้วมันออก
เราไม่ได้บอกเราไม่กล้าบอกแล้วเดี๋ยวมันเคลื่อนแล้วบอกว่าให้ตีกันเอง
แล้วพอ ตีกันเอง เสร็จแล้วพองวดที่ผ่านมาเขาออก91น้องพีก็อีกแล้วนางทำการบ้าน ครูให้วงกลมเลข9แล้วในนั้นมันก็จะมีตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วเขาก็ให้เด็กวงกลมให้เลข 9เขาก็วงเลข9เลข9แล้วก็มีอยู่วงนึงอ่ะนางวงใหญ่ไปคุมเลข1กับเลข9แล้วเขาก็บอกว่ามีดูสิอันนี้น้องพีวงใหญ่เลย
ครับ
เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แต่ไม่กล้าบอกใครเพราะว่ากลัวว่าคราวที่แล้วถูกเดี๋ยวคราวนี้คนจะแทงหนัก แล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บกันอะไรเงี้ยก็รู้กันเองในครัวเรือนปรากฏว่าป้าทุกคนก็คือ
เอาไปแทง ใช่
ลอตเตอรี่ ค่ะ ไม่ได้เล่นเพราะเรารู้สึกว่าถ้าฉันเล่นก็คือไม่ถูกหรอกแต่คนอื่นจะไม่ถูกไปด้วยอะไร
ไม่ ใช่ใช่เดี๋ยวจะไม่ถูกไปด้วย
ใช่พอไม่ได้เล่นปุ๊บอ่ะป้าป้านะก็คือ ได้รับกันไปหมดเลย
พออย่างนี้เนี่ยคนที่ก็คาดหวังมาที่ใกล้ๆหวยจะมาดู
อ๋อแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเพราะว่างวดหน้าเนี่ยลูกผมปิดเทอมแล้วครับก็ไม่ได้ทำการบ้านแล้ว
ไม่มีการบ้าน
อ๋อไม่มีการบ้านก็ไม่มีเลขครับจบครับไม่ต้องตาม
ก็คือแฟนคลับก็เลยให้ฉายาไปว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่
พีพีเขาบอกจะเอาน้ำแดงมาให้แล้ว
ดี ดีครับดีครับสนุกสนุกเนาะอย่าไปเครียดมาก
ใช่ใช่กลัวเหมือนกันเดี๋ยวตามไปตามมาแล้วเดี๋ยวแบบเสียตังค์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ แค่ความบังเอิญนะบังเอิญ
บังเอิญ
โอเค
โอเคโอเคโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่บีมพี่ออยครับ ภาพนิ่งด้านนี้หน่อยนะครับพี่บีมพี่ออยครับ ขอบคุณครับ
โอเคพี่ออม เอาได้ครับ